ลาแค่ แปด เดือน บวกขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ก็ถือว่าก็ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ พื้นฐานที่แข็งแกร่งนะครับผม จำนวน Account ของทั่วโลกเพราะว่า roadmap ของการถือครองเหรียญครับ ผ่านระบบมาวีครับ ผู้คนทั่วโลกกำลังถือเหรียญอยู่ครับ
กลับกลับมานี่อยู่ใช่ไหม
จำนวน Account ตอนนี้อยู่ที่แปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ
ผมเอาเสื้อไว้นี่
Account ทั่วโลกนะครับ ก็มีการซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับผ่าน staking นะครับผม
ผมเอาเสื้อต่างไว้นี่
ส่วนของ transaction จะอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนห้าพันหกร้อยสี่สิบแปด transaction ครับ จำนวนซื้อขายอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านครับ จากกระดาน Exchange ข้างนอกนะครับ ส่วนอันดับของเราจาก สองหมื่นสองพันแปดร้อย ยี่ห้อในกระดาน Coin Market Cap ตอนนี้ของเราอยู่ที่อันดับ สองพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ถือว่าอันดับก็สูงมากเลยทีเดียวเนาะก็ขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ส่วนของบล็อกเชนครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บล็อกเชนทั่วโลกครับ ปูตอนของเราครับ เป็นบล็อกเชนครับ อยู่อันดับที่ สิบสอง มูลค่า staking อยู่ที่ สามร้อยสิบสาม ล้านดอลลาร์นะครับ ตัวเลขกลมๆเนาะ ในรอบหนึ่งเดือนเนี่ยครับ ของเราบวกขึ้นมาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าสังเกตจาก X X บล็อกเชนของโลกอย่าง Ethereum ครับ บี เอส ซี พวกนี้ครับ Tron ตัวเลขจะไม่สูงนะฮะ อย่าง Ethereum อันดับหนึ่งของบล็อกเชนโลกเนี่ยครับ จะอยู่ที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในรอบหนึ่งเดือนนี้นะมูลค่า staking ที่เพิ่มขึ้น แต่สำหรับอูตอนเองเราสูงมากเลยในอันดับต้นๆครับ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ ตัวเลขเช้านี้เลยครับ ก็ถือว่าสูงกว่าสูงกว่า เหรียญอันดับต้นๆ ซึ่งเป็นบล็อกเชนครับ เราถือว่าสูงมากเลยทีเดียว จากความนิยมตอนนี้เหรียญจากความนิยมในการ staking ตอนนี้ครับ คน นักลงทุนนะครับ ธนาคารแล้วก็รวมถึง บุคคลทั่วไปครับ นักลงทุนต่างๆ ก็จะเอาเงินเย็นๆนะฮะเงินที่เป็นเงินฝากครับ เข้ามา staking กันมากเลยทีเดียว เพราะว่าตอนนี้ส่วนของธนาคารก็จะมีปัญหาส่วนหลายๆส่วนเนาะรวมถึงอัตราดอกเบี้ยในประเทศไทยเราด้วยก็ถือว่าค่อนข้างจะถูก แต่ถ้าอเมริกาดอกเบี้ยค่อนข้างจะแพง แต่ว่าความเชื่อมั่นก็
อ้าว
ต่างกันไปเนาะฉะนั้นตอนนี้ที่ดีที่สุดก็คือเราเงินเย็นๆนะเข้ามา
เออเอาติดมาด้วยเฉย
หลายๆส่วนก็จะเอาเงินเย็นๆเข้ามา
ความจริงหลายเครื่องไม่ดีหรอก
staking ครับ เพราะว่าส่วนของอูตอนนี้เราได้ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน ก็ตกเดือนละ หกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ก็ถือว่าสูงกว่าธนาคารตั้ง หก ปีเลยครับ ครับตัวนี้ ของเราก็มี Exchange เปิดเข้ามาเพิ่มเพิ่มอย่างต่อเนื่องครับ
ครับพี่
เดือนล่าสุดก็เอ็กที
อยู่กรุงเทพพี่
ดอทคอม ก็เข้ามาเป็น Exchange ตัวหนึ่งที่ทำให้มีการซื้อขายจากกระดานข้างนอกครับ แล้วก็มีส่วนของ Pancake Swap ซึ่งเป็น Decentralized
ครับเดี๋ยวดูดูดูก่อนดูเหตุการณ์ก่อน
แล้วก็ดี อี เอ็กซ์ ทู ครับรวมถึง Super อี
เดี๋ยวดูดูดู ก่อนดูเอกสารก่อน
เอ็กซ์ ครับ ก็มีการซื้อขายอยู่กระดานข้างนอก ซึ่งตอนนี้
เดี๋ยว
Exchange ใหญ่ๆครับทำการ list ปูตอนไว้แล้วครับ
ได้ความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวบอก
ตอนนี้ก็มี Binance ครับเป็น Exchange ขนาดใหญ่ครับทำการ list แล้วครับ เตรียมที่จะขึ้นซื้อขายครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนของ
โอเคก่อนแค่ ของพี่
Coinbase ครับ CoinGecko ก็มี list อยู่แล้วครับ ตอนนี้ก็ถือว่าของเราก็เตรียมที่จะทะยานแล้วเนาะแต่เราโชคดีตอนนี้ที่เราอยู่ด้วยกันเพราะว่าเราเป็นคนวงในโชคดีที่ยังไม่เข้าครับ ถ้าเข้า volume จะสูงขึ้นแล้วครับ ราคาเหรียญเราจะพุ่งขึ้นทันทีเลยนะครับ
เชอรี่
ตอนนี้ก็ยังเป็นโอกาสทองของเราอยู่เนาะส่วนของ
ให้พี่โต้งห้าแสน เอาไป
เอ็กซ์ ทีดอท
ออกแบบ
คอม ก็กระดานเทรดข้างนอกก็มีการซื้อขายอย่างต่อเนื่องครับ
ปลูกอะไรเลย พี่โต้งคนเดียวนะ ขายมาก็
หลายท่านอยากไปดู
ผ่านผม
การซื้อขายยังไงเ
ไม่รับ
ครับครับ
ข้าไปที่
ไม่ได้มีอาชีพนี้ไปหา
เอ็กซ์ที ดอท คอม ครับแล้วก็
คุณโต้ง
search ข้างบนคำว่า
คุณโต้งเขามีเงินทุน
ยูแอลเอ็กซ์นะครับผมก็
ผมพูดอย่างนี้นะ ผมก็สิ่งที่จะพูดนะ
ก็สามารถจะเข้าไปดู
เออ
ส่วนของกระดานเทรดข้างนอกได้ครับก็
ต้นรับ
แต่ท่าน
เอางี้ทำมาหากิน
นี่ก็นี่กระดานเทรดสดๆเลยของ
ห้าแสนบาทเอาไปทำมาหากินแล้วก็
เอ็กซ์ที ดอท คอม ก็จะมีการซื้อขายอยู่ตลอดเวลาครับ
เอา ให้มันปลอดภัยแล้วกัน
อันนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้เนาะแต่ผมไม่แนะนำให้เข้ามาผ่านกระดานเทรดครับเพราะว่า
ตามใจมันให้ เชอรี่เชอรี่บอก
เทรดก็คือเราซื้อแล้วเก็บไว้พอได้ราคาเราก็ขาย
เขาพูดมาคำนึงเขาไม่ได้พูดหรอก
แต่ถ้าเรามาทำ staking จะดีกว่า
ผมช่วยพี่โต้ห้าแสนแล้วครับ
เพราะว่า staking ก็คือเราได้
ให้พี่โต้งเขาทำมาหากิน
ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ทุกวัน
แต่เขาก็เอามานั่น
มูลค่าเหรียญเราก็เพิ่มอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ อันนี้คือหน้ากระดานเทรดที่ทำการซื้อขายอยู่ปัจจุบันนี้นะครับผม
ห้าแสนแต่ว่าผม ผมก็ได้ตอนเที่ยงผมก็ได้ตอนได้ภายหน้า
แล้วก็มี Super อี เอ็กซ์ด้วยครับ
ใช่
เชื่อไหมว่าเที่ยวที่แล้วได้สองหมื่นใช้หมดแล้วไม่ได้เลยเลย
หลายๆ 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 Exchange ก็ทำการเปิดให้เราซื้อขายอยู่ตอนนี้นะครับ
ไปใช้หนี้ใช่ไหมก็ก็ถือว่าใช้
ไม่ใช่ใช้
ครับส่วนของดี
ใช้กินใช้
เอเอ็กซ์ ทู ก็เป็น
ใช้จ่ายในครัวเรือน ใช้นั่นใช้นี่
Decentralized Exchange ก็ให้ให้คะแนนเราสูงถึง
แล้วก็
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยไง
เรื่องของความเร็ว
ครับก็
ไม่มีความหวัง
ในการ
ใช่ก็ใช้หมดแต่ว่าเหรียญเหรียญตัวเองยังไม่ได้ใช้
ซื้อขายเหรียญครับ เรื่องของความเร็วในการที่จะ
ก็ถือว่าได้ใช้อ่ะ
ขับทำธุรกรรมต่างๆครับ
ครับ
ถือว่า
จำนวนสมาชิกที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ก็เอาเอามาสำรองใช้ไงสำรองใช้
และส่วนของค่าธรรมเนียมหรือค่าฟรีเนี่ยถูกครับทำให้เราได้คะแนนเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ว่าเขา กู้แสนสองแสน ไม่มีหลักทรัพย์แล้วกัน
เลยทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ
อาจจะมาแบบ
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับเพราะว่าเราหนึ่งร้อยดอลลาร์ครับ
ตอนตอนนี้มันมีเจ้านี้
เมื่ออาทิตย์ก่อนก็
ตอนนี้มันมีเจ้า
หนึ่งร้อย ดอลลาร์ประมาณสามพันห้าร้อย
เจ้าสองล้าน
ครับ
อ๋อ
ตอนนี้เราซื้อได้อยู่ที่
แต่ว่าขาย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่ขายฝาก
อ๋อ
อูตอนนะฮะเมื่ออาทิตย์ก่อนเราซื้ออยู่หนึ่งร้อย
ที่ว่าให้ดอกเบี้ยบาทห้าสิบไม่มีค่าคอม
ดอลลาร์จะได้อยู่ประมาณเก้าร้อย
ใช่ไหม
กว่าอูตอนเอง
เอ๊ะเนี่ยพี่คนเนี้ย
วันนี้ก็เลยย่อให้เราได้ซื้อ
ติดต่อมาเมื่อกี้เนี่ย
ได้ซื้อ
พี่พี่ฉลาดเนี่ย
เราได้อูตอนมากขึ้นครับ
เดี๋ยว คือเขาเป็นผอนะ
แล้วก็สำหรับแพ็กเกจ
เป็นผู้หญิงด้วยนะเป็นผอ
สามแสนแพ็กเกจใหญ่ก็จะได้อูตอนอยู่ที่สี่ล้าน
เอาเอามาลงในสวนเนี่ยหมดตั้งหลายล้าน เอามาขุดบ่อเอามาทำนั่นคือมันหมดไปกับสวนหมดเลยอ่ะ
แสนสามหมื่นเก้าพันสี่ สิบสอง อูตอนนั่นเองนะครับ ตอนนี้ทิศทางตลาดโลกค่อนข้างจะสดใสเลยทีเดียวครับเพราะว่าตอนนี้คน
มันไม่ได้อะไรเลย แล้วทีนี้ไอ้สิ่งที่มันอยู่ได้ทุกวันนี้คือเลี้ยงหมูเลี้ยงหมูสด
คนส่วนใหญ่ครับก็เกิดความกังวลเรื่องของแบงก์ล้มละลายที่อเมริกา
ปีนึงมันก็ได้สองรุ่นสามรุ่นหมูเลี้ยงหมูอ่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นโดมิโนด้วยครับก็เป็นข่าวกันเกิดขึ้นจากสยามบล็อกเชนเมื่อเช็คเช็คเมื่อเมื่อของเมื่อวานก็หนึ่งร้อยแปดสิบหก
มันพอได้หมูตรงนี้เลย อย่างอื่นไม่ได้เลย ลงไปตั้งหลายล้าน ตกแต่งสวนตัวเองอ่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบหก
ไม่ใช่
ธนาคารใหญ่ๆ
ไหนจะ
ตอนนี้ก็
มันจะไหวไหมนะ
กำลังทำทำการ
ไหนจะค่าขุดดินไหนจะค่าอะไร
อุ้ม
แล้วมันจะไหวไหม
ด้วยเฟดครับเฟดเข้ามาอุ้มเพื่อจะทำให้เงินสภาพคล่องดีขึ้นครับทำให้
ไม่แต่ตอนนี้มันอยู่ตัวแล้วตอนนี้มันอยู่ตัวแล้ว
เออ
คนตอนนี้แห่ถอนเงินเรียกว่า
ตอนนี้
bank run นะที่อเมริกาทำให้ภาวะตลาดของคริปโตเคอเรนซีครับกลายเป็นขาขึ้นเลยครับเป็นจุดเปลี่ยนเลยรอบนี้ครับคนย้ายเงินจาก
ตอนนี้มันเริ่มอยู่ตัวแล้วก็ได้ได้ค่าเลี้ยงหมูนี่แหละบางทีแล้ว เอ้เขาเป็นผองี้เงินเดือนเขาก็หลายหมื่นอยู่
ธนาคารครับมาลงคริปโตเคอเรนซีครับทำให้คริปโตเคอเรนซีแล้วก็ทองคำนะ
อันนี้ผมเอาไว้นี่ดีกว่าเนาะ
คริปโตเคอเรนซีทำให้ราคาบิตคอยน์นะครับกระโดดขึ้นไปอยู่ที่วันนี้
ไว้ไม่ไป ที่เกียจถือ
เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ตีเลขกลมๆคือ เก้าแสนห้าหมื่น บาทต่อหนึ่งบิตคอยน์ส่วน Ethereum ก็อยู่ที่ หกหมื่น บาทต่อหนึ่ง Ethereum นะครับ จุดเปลี่ยนรอบนี้ครับเราถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นของคริปโตเคอเรนซีครับเราดูจากบิตคอยน์เพราะว่าบิตคอยน์เป็นเหรียญอันดับหนึ่งของกระดานของโลกครับ
เข้าห้องน้ำ
บิตคอยน์เนี่ยครับมีขาขึ้นรอบใหม่เนี่ย
ไม่รู้แกเข้าห้องน้ำบอกแกเลยแป๊บๆอยู่เนี่ย
วันที่เก้าครับจุดเขียวที่ผมวงไว้ก็คือวันที่เก้ามกรานะครับ
ไม่ได้เข้าห้องน้ำ
สองห้า ปีสองห้าหกหกคือปีนี้ครับ ราคาก็พุ่งขึ้นไปแบบตัวเลขที่ทำให้เห็นตอนนี้อยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น ครับจุดจุดเปลี่ยนรอบนี้เกิดขึ้นมาแค่สองเดือนนี้เองนะเป็นช่วงขาขึ้นรอบใหม่เขาเรียกว่า ตลาดกระทิงนั่นเองครับกลับมาแล้วครับ ส่วนทองคำก็ขึ้นไปเจอแนวต้านใหญ่สามแนวต้านใหญ่ครับ ก็ช่วงเช้านี้ก็มีการย่อลงมาครับแต่ราคาก็ยังสูงอยู่ตอนนี้ราคาทองคำในของเราในในตลาดซื้อขายประเทศไทยก็ตก สามหมื่น กว่าบาทแล้วก็ถือว่าสูงแต่ก็ตอนนี้ก็ติดแนวต้านยังไงก็ถ้าทะลุแนวต้านนี้ไปได้ก็ถือว่าจะเป็นแนวต้านใหม่จะเป็นจะเป็นแนวใหม่ราคาเราจะราคาทองคำจะสูงมากเลยทีเดียวเมื่อ วันคนเมื่อวันหลายๆท่านก็ส่งการคาดการณ์เรื่องของทองคำก็สูงถึง หกหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งทองหนึ่ง หนึ่งบาทเลยทีเดียวอันนั้นคือการคาดการณ์นะครับการคาดการณ์นะครับผม เก็บดอลลาร์ก็มีการอ่อนอย่างต่อเนื่องเพราะว่าภาวะเงินเฟ้อที่อเมริกาครับทำให้ดอลลาร์มีการอ่อนตัวลงครับความเชื่อมั่นของเงินดอลลาร์นั้นน้อยลงทำให้กลุ่มสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์ Ethereum รวมถึงอูตอนของเราด้วยครับทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องครับเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยที่จะเก็บเหรียญคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะเก็บ
เอาอะไรก็ได้ สั่งเลย
เหรียญที่เป็น
หมด
บล็อกเชนเท่านั้นนะครับถ้าไม่ใช่บล็อกเชนเนี่ยเก็บไม่ได้ครับเพราะว่าเหรียญตรงนั้นมีความเสี่ยงเพราะว่าไม่มีบล็อกเชนของตัวเองเนาะ ครับผม อาการ bank run ก็เกิดขึ้นครับเพราะว่าผู้คนทั่วโลกก็แห่ถอนเงินกันครับแต่ตอนนี้ก็ ก็ เฟดเข้ามาประคองทำให้ ผู้คนก็เกิดความเชื่อมั่นมากขึ้นในส่วนของอเมริกานะในส่วนเมืองไทยก็ถือว่าเราได้ทำการป้องกันไว้แล้วเพราะว่าดอกเบี้ยของเราไม่สูงแค่บาทเดียวเองส่วนของอเมริกาดอกเบี้ยสูงถึง หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียวทำให้ธนาคารต้องแบกรับภาระส่วนตรงนี้ครับและทำให้ธนาคารมีปัญหาเรื่องอ่าล้มละลายนั่นเองนะครับผมตอนนี้เฟดก็เข้ามาดูแลแล้วครับ
น่าจะเข้าห้องน้ำอ่ะเดิน
ตอนนี้ก็ Market Cap Bitcoin พุ่งสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ หลังหลังจากหุ้นของ top top ของ Wall Street ครับร่วงลงเพราะว่าความเชื่อมั่นเรื่องของดอลลาร์ทำให้คนมาหันลงทุนเกี่ยวกับสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีทองคำนะครับมากมากกว่าเดิมนะครับ ครับราคารอบนี้ของ บิตคอยน์นะครับก็มีการประเมินครับสูงถึงตั้ง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ครับบางท่านก็นักวิเคราะห์ใหญ่ๆก็อาจจะประเมินสูงถึงหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งบิตคอยน์เลยทีเดียวก็ประมาณสามสิบสี่ล้านนะครับก็ถือว่าสูงนะครับสูงมากเลยครับ โอเคครับตอนนี้ครับ โรเบิร์ตคิโยซากินะครับก็เป็นต้นแบบของผมเพราะส่วนใหญ่ผมก็จะอ่านหนังสือของโรเบิร์ตตั้งแต่สมัยผมเรียนแล้วตอนนี้ผมก็อ่านอยู่เนาะ โรเบิร์ตก็ให้เก็บเรื่องของทองคำนะครับเป็นทองคำสดๆนะทองคำที่เป็นของจริงนะครับก็คือซื้อเป็นแท่งหรือว่าซื้อเป็นเป็นอันนี้เอาไว้ครับ ซื้อเป็นของจริงเอาไว้แล้วก็แลกเงินครับโรเบิร์ตว่าแลกเงินถูกมากเลยตอนนี้ก็คือก็ก็ถูกครับก็เก็บแลกเงินแล้วก็บิตคอยบิตคอยครับโรเบิร์ตให้เก็บบิตคอยมานานแล้วเพราะว่าบิตคอยเป็นของประชาชน อูตอนเราก็ของประชาชนนะครับ อันนี้คือ โรเบิร์ตแนะนำให้เราเก็บให้มากที่สุดเนาะโอเคครับ วันนี้จะเห็นว่าตัวเลขล่าสุดของ ตลาดเอเชียกันครับ ตอนนี้ตลาดที่โตมากในส่วนของคริปโตเคอเรนซีจะอยู่ที่เวียดนามนะครับปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยครับ ผลการวิจัยของ China ครับ China นะครับ ได้ได้ได้ให้ให้ประเมินว่าเวียดนามได้ถือครองทรัพย์สินซึ่งเป็นบิตคอยน์หรือคริปโตเคอเรนซีประมาณ สิบหก ล้านคนแล้วตอนนี้ครับแล้วก็อันดับสองเป็นฟิลิปปินส์แล้วก็อันดับสามเป็นไทยครับแต่ไทยรอบนี้เรามาแรงครับเนื่องจาก
ไม่ค่อยได้ยิน
นโยบายออกมาแล้วนะผมขออนุญาตไม่พูดแล้วกันนะแต่ว่าเรามีอนาคตที่สดใสแน่นอนครับเพราะว่าหลายๆโครงการออกมานี่รองรับกับคริปโตเคอเรนซีรองรับกับเหรียญอูตอนของเราเลยนะครับ
อ๋อ
ถือว่าโอ้ยเรามาถูกทางแล้วตอนนี้ครับ ครับตอนนี้ก็ไม่ใช่เวียดนามจะเก็บอย่างเดียวคนทั่วโลกก็เก็บคนอเมริกันก็เก็บครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก Coinbase เป็นอยู่ที่ ห้าจุดสาม ล้านคนก็เก็บคริปโตเคอเรนซีอย่างต่อเนื่องเนาะ ครับผม เคสเคสตัวอย่างครับการเก็บเก็บคริปโตเคอเรนซีครับก็คือถ้าเราวันนี้เรานั่งอยู่ตรงนี้ครับถ้าเราจะเก็บเหรียญหนึ่งบิตคอยน์เนี่ยใช้เงินถึง เก้าแสนห้าหมื่น บาทครับมันก็สูงเลยทีเดียวแต่ถ้าเราซื้อ Ethereum ตอนนี้ก็หนึ่งเหรียญ Ethereum ตั้ง หกหมื่น นะฮะสูงมากเลยครับแล้วใครจะควักจ่ายแน่นอนก็มีคนจ่ายมีคนซื้ออยู่ครับเพราะว่า volume ขึ้นอย่างต่อเนื่องแสดงว่ามีคนซื้ออยู่ แต่ผมเนี่ยเราทุกคนในนี้เราโชคดีครับที่เราได้ถือเหรียญต้นน้ำ ก็คืออูตรอนในราคาสามบาทนั่นเองครับ เคสตัวอย่างของอเล็กซิสเนี่ยจะเป็นเคสตัวอย่างที่ผมนำมาเล่าในทุกวันเพราะว่ามันเป็นเคสตัวอย่างของเราณปัจจุบันนี้เลย ตอนนั้นอเล็กซิสเมื่อสิบปีที่แล้ว Ethereum ตอนเปิดตัวราคาบาทสองบาทเหมือนกันเมื่อสิบสองปีที่แล้วแต่ตอนนั้นอเล็กซิสซื้อไม่ทันเพราะว่าอเล็กซิสซื้อทันตอนราคาสิบบาทครับตอนนั้นอเล็กซิสซื้อไว้อยู่ที่ ห้าหมื่น Ethereum ราคาสิบบาทเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ ห้าแสน บาทครับอเล็กซิสเก็บ Ethereum เอาไว้ครับแล้วมาขายตอนราคา หกหมื่น ณ ปัจจุบันนี้
โอ้โห
อเล็กซิสจะมีทรัพย์สินอยู่ที่ สามพัน ล้านบาทเลยทีเดียวใช้เงินแค่ ห้าแสน นะครับ หลายๆเคสครับเคสแบบนี้เกิดขึ้นเยอะมากแต่ว่าผมเอามาอเล็กซิสคนเดียวก่อน ผมยกตัวอย่างอย่างตัวผมเองเมื่อห้าปีที่แล้วครับผมก็เห็นอยู่ว่า Ethereum มันที่หนึ่งร้อยบาทครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ซื้อเอาไว้เพราะว่าไม่มีใครบอกให้ผมซื้อเนาะผมก็เลยไม่ได้เก็บเอาไว้เลยแต่ตอนนี้ถ้าผมซื้อเอาไว้สักพัน
อืม
Ethereum หรือสักหมื่น Ethereum เนาะ ถ้าผมมาขายในราคา
รอดคนเราอะรอด
หกหมื่นบาท
สามปี
ตอนนี้ผมก็อาจจะมีทรัพย์สินถึงระดับ
ทนอีกนิดนึง
ตรงนี้เนาะ
หกร้อย ล้านเลยทีเดียว ถ้าราคา หกหมื่นนี้นะตอนนั้นเราจะย้อนเวลากลับไปไม่ได้แล้วเพราะว่าราคามันวิ่งไปแล้ว
ผมประกาศไปแล้วนะว่าผม ถ้าขายจะซื้อไม่ขายผมก็
Ethereum มันไปตั้ง
จะซื้อบ้านใหม่
หกหมื่น แล้วเรากลับไปไม่ได้แล้ว
ซื้อบ้านใหม่แต่ว่าไม่ได้ทำธุรกิจแล้ว
แต่วันนี้เราโชคดี ที่เราได้ถือตอน
ซื้อแบบเป็นที่
เที่ยว
ในราคาสาม
อยู่ทำ
ซื้อ
บาทครับ
สวน
ต้องขอขอบคุณพี่พลคนขอนแก่นเลยนะครับ
ซื้อที่ใหญ่ๆแล้วก็ทำบ้านหลังเล็ก
อ่าอ่าแล้วก็ปลูกสวนปลูกอะไร
ถ้าไม่มีพี่พลเนี่ยเราอาจจะถืออูตอนในราคา
ๆใช่
ห้าร้อยถึงหนึ่งพันหรือหนึ่งหมื่น
อาจจะดูซื้อทุ่งซื้อที่
ก็ได้ครับ เพราะไม่มีใครบอกให้เรา
รับขายฟงขายฝากเรื่อยเปื่อยไป
ซื้อเอาไว้กันเองวันนี้ต้องขอบคุณพี่พลที่ได้
คือไม่ทำงานแล้วอะเหนื่อย
เอาเหรียญอูตอนเนี่ยเข้ามาให้เราได้ถือเข้ามาให้คนไทยได้ถือครับ
ทำมาทำมาเยอะแล้ว
เพราะว่าถ้าเหรียญขึ้นไปราคาเหมือนกับ Ethereum ครับ ทุกคนในที่นี้ก็จะกลายเป็นเศรษฐีโดยทันทีเลยเนาะ
ซื้อที่ขายที่เลย
โอเคครับ
เราเห็นแล้วพี่
วันนี้ครับเรามีข่าวจากในส่วนของ Instagram ของอูตอนของเราครับ ตัวลอตเตอรี่ครับ Lotto Day เนี่ยครับออกมาแล้ว กระบวนการที่ทำให้เหรียญน้อยลงเรื่อยๆครับ คือกระบวนการ burn เหรียญครับผม การ burn เหรียญคือการเผาเหรียญออกไปเผาน้อยให้น้อยลงไปเรื่อยๆ การ burn เหรียญของเราใช้ทำอยู่สองวิธี คือวิธีที่หนึ่งครับ burn จากค่า transaction ทุกค่าธรรมเนียมเกิดขึ้น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ หนึ่งครั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะ burn ออกอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนค่าบริหาร แล้วเราจะ burn ผ่านลอต ลอตโต้ ลอตโต้ด้วยครับ ก็คือเป็นออกเป็นลอตเตอรี่ครับ ลอตโต้กับโครงการเริ่มออกมาแล้วครับ วิธีการก็คือตอนนี้เงินรางวัลสูงถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนดอลลาร์สหรัฐก็เป็นเงินประมาณ
โอ้
เกือบ ห้าสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว
ห้าสิบล้านบาท
ผู้คนทั่วโลกที่ถืออูตอนอยู่สนใจไหม
ลอตโต้
สนใจไหมที่จะลุ้นรางวัลเหมือนเราซื้อหวยนั่นเอง แล้วก็เอาโยนเหรียญเข้าไปหนึ่งโยนเหรียญเหมือนกับซื้อลอตเตอรี่นะนะโยนไปห้ายูอูตอนสิบอูตอนร้อยอูตอน ถ้าเราซื้อเยอะก็มีโอกาสลุ้นรางวัลได้เยอะเหมือนกับเราซื้อลอตเตอรี่นั่นเองครับ ถ้าทุกคนทั่วโลกครับ ซื้อพร้อมกันแล้วก็จับรางวัลเหมือนกับการออกหวยครับงวดหนึ่งอาจจะพันอูตอนก็ได้พันล้านอูตอนก็ได้ดีที่หนึ่งร้อยล้านอูตอนก็ได้ แต่ละรอบไปอาจจะเป็นที่หนึ่งพันล้านอูตอน
อืม
เป็นเป็นเป็นอูตอนที่ชิงรางวัลนะนะ พอจับรางวัลมีการ random เกิดขึ้นครับ เหมือนกับการออกลอตเตอรี่ พอพอเราได้แจ็คพอตตรงนี้ปุ๊บเราก็ได้เงินสดเลยอยู่ที่ห้าสิบล้านก็คือหนึ่งล้านเจ็ดแสนดอลลาร์ก็ประมาณห้าสิบล้านเขาก็โอนเงินห้าสิบล้านมาให้เรานะครับ
นักลงทุนก็ลงกันอยู่แล้วหวยมันเล่นกันทุกคนอยู่แล้ว
ส่วนล อตโต้หรืออูตอนที่มีการโยนเข้าไปในกองใหญ่เช่นหนึ่งพันล้านอูตอนเนี้ยเขาทำการเผาทิ้งเลยนะ burn ทิ้งเลยฉะนั้นเหรียญในตลาดเราจะน้อยลงเรื่อยๆครับให้มูลค่าเราจะสูงมากเลยทีเดียวในอนาคตนี้ครับ เราก็ต้องเก็บเหรียญมาก
คุณโต้งน้ำไปไหม
น้ำเปล่า
ที่สุดแล้วก็ถือครองเอาไว้นะครับ
ลืมซื้อขวดมาด้วย
แต่ระยะเวลาเนี่ยช้าหรือเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับทุกท่านในที่นี้เพราะว่า roadmap เนี่ยบอกไว้ชัดเจนเลยว่า
เขาบอกว่าหลังอาหารไม่ควรดื่มน้ำ ประมาณ ครึ่งชั่วโมง หรือสองชั่วโมงให้
การที่เหรียญ
แล้วอันนั้น
ให้ให้ระบบย่อยทำงาน
เราจะพุ่งทะยานขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องครับมีสองปัจจัยก็คือ
แล้วนั้น ผมก็ปฏิบัติ
หนึ่งก็คือ
อุ้ย
roadmap ที่เราวางเอาไว้นะครับก็คือ
ฮัลโหล
ครับผู้คนทั่วโลกครับถือเหรียญให้มากที่สุดครับปีนี้เราตั้งเป้าไว้อยู่ที่อ่า
เจอไหม อยู่อยู่
ห้า ล้านดอลลาร์ ห้า ล้าน user ทั่วโลกครับ ครับแล้วก็มูลค่าที่ทำการ staking อยู่เป้าหมายอยู่ที่
อ๋อพี่โต้งอยู่พี่โต้ง
หนึ่งพัน ล้าน ราคาเหรียญเราจะขยับไปอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ
คุยกับพี่โต้งเลยนะ
บาท แล้วก็จะเพิ่มอย่างต่อเนื่อง ก็คือทุกคนในที่นี้ครับ
จะรีบ
ถ้าเรามาร่วมแรงร่วมใจกันช่วยกันขยายออกไปให้ผู้คนถือเหรียญให้มากที่สุดครับจำนวน
ครับว่า ซื้อ
user มากครับ
ที่มีร้านโทรศัพท์
ราคาเหรียญเราก็จะขยับด้วยพอราคาเหรียญขยับแล้วเนี่ยครับ
แฟลชไดรฟ์ เรื่อง ซื้อ
ทุกคนในที่นี้ก็จะกลายเป็นเศรษฐีครับ เพราะนี่คือโอกาสดีที่สุดของคนไทยได้ถือเหรียญอูตอนให้มากที่สุดเนาะต้องขอบคุณพี่พลคนขอนแก่นที่ได้นำเหรียญ
เออได้ได้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้นน้ำมาให้เรานะครับ แต่จะเห็นว่าตอนนี้ผู้คนทั่วโลกก็ได้ถือเหรียญอูตอนอย่างต่อเนื่องครับสังเกตจากในมาวีแพลตฟอร์ม
แฟลชไดรฟ์
ก็จะเห็นว่าเยอรมันครับ ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ครับ จีนครับ
ผมขอราคาคน
เวียดนามไทยด้วยครับ ช่วงนี้ไทยเราจะเยอะเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับ
ขายไม่ได้ขาย
คนทั่วโลกกำลังได้ถือเหรียญของเราอยู่ตาม roadmap ครับ เพราะ roadmap ของอูตอนเนี่ยเราวางโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแรง
ขายพี่โต้ง
ให้ผู้คนทั่วโลกได้ถือเหรียญให้มากที่สุดครับเพื่อวางโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้
เมื่อเช้าผมตื่นผมต้องขายสองใบสองใบ
เหรียญของเราไม่ได้โยนลงไปในกระดานใหญ่
เมื่อเช้าผมไปพูดเลยนะ เออสะดวกไหมครับณเดชน์อ๋อสะดวกครับ
หรือให้ผู้ใดผู้หนึ่งถือเหรียญให้มากที่สุดคือวาฬพอวาฬได้ราคาแล้วก็คือทุบตลาดอันนั้นคือไม่มั่นคง
นี่ผม ก็คุณเป็นล้มคุณก็ ก็พูด
แต่เหรียญของเราตอนนี้มั่นคงที่สุดพื้นฐานแข็งแรงครับเท่าที่มีมาในส่วนของ
คนเขาบอกถูกมันพลาดใช่ไหม เออบอกถูกมันพลาด เขามาบอกผมปุ๊บผมซื้อปั๊บ
Blockchain Layer วันเลยครับ เหรียญของเราแข็งแรงที่สุดเลย
เออ เพราะผมมองหาว่าจะเอาอะไรมาชดเชยกับความเสี่ยงตรงนี้ได้
เพราะเราได้ถือเหรียญกันพันอูตอน ห้าพันอูตอนหมื่นอูตอน
ถ้าคุณเป็นสปอนเซอร์คน
ก็ถือว่ากระจายกันทั่วโลกแบบนี้คือโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงนั่นเองนะครับผม
โรงงานนะหรือว่าเจ้าของธุรกิจมันจะง่าย คุณไปบอกเขาเลยปัจจัยเสี่ยงมันเยอะ
ครับวันนี้ครับเราสามารถซื้อราคาอูตอนได้ถูกกว่าราคาตลาดด้วยครับ
คุณก็ซื้อนี่ไว้ แก้จนได้
เพราะเราคือคนวงในนะครับ
ถ้ามันจะล่มสลายก็ไม่เป็นไร
ในการจะซื้อเหรียญอูตอนได้ถูกกว่าราคาตลาดตอนนี้ราคาตลาดก็อยู่ที่สองบาทเก้าสิบแปดสตางค์นะครับ
ผมก็พร้อมนะที่มันจะล่มสลายก็ไม่เป็นไรผมก็รอคุณตอน
แต่ถ้าเราสามารถจะซื้อได้ถูกกว่า
ว่าทำอะไรทำความแข็งไป
โดยซื้อ
ทำอย่างอื่นก็ยังเสี่ยงเลย
เข้ามาเป็นแพ็กเกจ
เออเตรียมมั้ง
ตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อยดอลลาร์ขึ้นไปนะฮะใช้เงินประมาณห้าหมื่นสองพันห้าร้อย
มีคู่แข่งเยอะคู่แข่งเยอะ คู่แข่งตัดราคาแล้วก็
จะได้อูตอนเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์
ค่าแรงก็จะขึ้น
จะอยู่ที่
สี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยโอ้ย
หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบอูตอน
แล้วเจ้าของธุรกิจจะอยู่ได้ไงแล้วเดี๋ยวว่าคุณต้องขึ้นราคาสินค้า
ถัวเฉลี่ยแล้วจะตกอูตอนละ สองบาทเจ็ดสิบ ตังค์ครับถ้าเราซื้อราคาซื้อแพ็กเกจ
พอขึ้นราคาสินค้าปุ๊บ
พันห้าร้อย นะครับแต่ถ้าเราซื้อแพ็กเกจห้าพันเข้ามาครับสำหรับเงินเย็นๆครับ
ไอ้ค่าแรงที่เราได้รับขึ้นมาก็ต้องซื้อของแพงอยู่ดีมันก็ เป็นวัฏจักรมันก็ไม่จบ
เอาเข้ามา ซื้ออูตอนเก็บไว้ครับ
โอ้ เผ็ดมากเลยนะนี่ก็เผ็ดนะ
ในแพ็กเกจห้าพัน ดอลลาร์ใช้เงินประมาณแสนหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน จะได้อูตอนอยู่ที่
เหมาเลย
หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบสาม อูตอนนะครับ ตัวแพ็กเกจนี้จะได้อูตอนเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือรวมแล้วอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบสาม อูตอน จะตกถัวเฉลี่ยแล้ว สองบาทห้าสิบแปด อูตอนนะฮะในราคาของวันนี้นะครับ ต่อเหรียญครับ ก็ถือว่าถูกกว่าตลาด แพ็กเกจที่ดีที่สุดก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ครับ ก็จะใช้เงินอยู่ประมาณ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับ ก็จะได้อูตอนอยู่ที่ ได้อูตอนเพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รวมแล้วอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบสี่ อูตอน ตกอูตอนละ สองบาทสี่สิบเจ็ด สตางค์นั่นเอง ก็ถือว่าเราซื้อได้ถูกไปในราคาตลาดนั่นเองนะครับ ส่วนผมเองก็จะซื้อเก็บอยู่ทุกวันเลยครับผม ครับโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงของเราครับ โครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงของอูตอนครับเพื่อให้ผู้คนทั่วโลกได้ถือเหรียญอูตอนครับ ผ่านระบบ Mavie Network ครับเป็น Ecosystem ของเหรียญอูตอนของของของเรานะครับเรียกว่าของเราเลย ก็ทุกคนถือเหรียญให้มากที่สุด ครับดูไบรอบนี้มาแบบยิ่งใหญ่เพราะว่าดูไบ มองเห็นเรื่องของอนาคตเพราะว่าดูไบเศรษฐกิจหลักๆคือขายน้ำมันแต่น้ำมันเริ่มน้อยลงเพราะรถไฟฟ้าพลังงานสะอาดเริ่มมาแทนที่แล้วดูไบเลยเห็นความสำคัญของคริปโตเคอเรนซีก็เลยตั้งตัวเองเป็น hub ของโลกได้แก้กฎหมายต่างๆให้รองรับเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีครับตอนนี้ exchange ใหญ่ๆเข้าไปอยู่ที่นั่นแล้วก็คือ Binance Coinbase แล้วหลายๆ exchange ใหญ่ๆนะครับหลายๆอันย้ายไปแล้วอยู่ที่ดูไบครับ เหรียญต้นแบบที่ดูไบสร้างขึ้นมาณตอนนี้เลยก็คือเหรียญของอูตอนครับ ดูไบได้วาง roadmap ไว้แล้วครับส่วนของเหรียญอูตอนจะทำให้เหรียญอูตอนเนี่ยครองโลกครับ วิธีการของอูดูไบทำรอบนี้ยิ่งใหญ่ครับก็คือบล็อกเชนทั่วไปเนี่ยครับ เขามีไว้แค่ซื้อและขายครับร้อยหกร้อยเจ็ดสิบแปดบล็อกเชนเนี่ยครับซื้อและขายเท่านั้นเองวานก็ถือเหรียญไว้มากเลยทีเดียวครับแล้วก็ซื้อและขายแต่สำหรับอูตอนนั้นครับดูไบสร้างไว้สร้างไว้อย่างยิ่งใหญ่ครับนอกจาก ตัวบล็อกเชนซึ่งไว้ซื้อและขายแล้วเนี่ยได้เพิ่มส่วนของ D Application เข้ามาให้ผู้คนทั่วโลกเนี่ยได้ใช้งานจริงในอนาคตนี้ครับผ่านเรียกว่า Native App หรือเรียกอีกอย่างว่า D Application นั่นเองครับอนาคตนี้ครับ เราสังเกตแล้วว่า D App ตรงนี้ จะทำให้ผู้คนทั่วโลกเนี่ยครับได้ใช้งานจริงผ่านเหรียญอูตอนนะครับก็คือผมยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าผมจะทานกาแฟสักแก้วหนึ่งในอนาคตนี้ D App ร้านเช่นร้านภูตะลึงคาเฟ่ของพี่พลครับติดตั้งเครื่องรับ เหรียญอูตอนนะครับผมก็ใช้ อูตอนในกระเป๋าตังค์ผมจ่ายค่าเหรียญจ่ายค่ากาแฟเนาะจ่ายค่ากาแฟถ้าเกิดว่าผมทานกาแฟผมก็ไม่ต้องใช้เงินสดผมก็ใช้อูตอนจ่ายไป
ถ้วยเดียวเอง ไม่ใช่ ไม่ถ้วยเดียว
ต่อไปอนาคตนะครับเราก็ไม่ต้องใช้เงินสดครับเราจะใช้อูตอนจ่ายแทนเงินสดครับผม ครับเหมือนโครงการต่างๆที่กำลังจะออกมานี้นะครับจะใช้แทนเงินสดได้ทั้งหมดเลยครับผม พอหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีการใช้จริงครับเกิดขึ้นทั่วโลกครับโดยผ่าน ดี แอป นะครับค่าธรรมเนียมของค่าธรรมเนียมที่อูตอนที่ทางดูไบได้เนี่ยจะสูงมากเลยทีเดียวณตอนนี้ครับ เปิดมาแปดเดือนส่วนของ transaction เนี่ยที่ดูไบได้ไปจะอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนห้าพันหกร้อยแปด สี่ล้านเก้าแสน แปดพันยี่สิบสอง ครับดูตอนนี้ก็เริ่มจะหมุนแลบดูแทบไม่ทันแล้วนะครับดูตามผมได้เลยจาก transaction เนี่ยจะสูงมากเลยเห็นไหมฮะเยอะมากครับ transaction ตัวนี้ครับจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมครับ ดูไบรอบนี้จะเป็นมหาอำนาจของโลกเรื่องของดิจิตอลของแท้เลยเพราะจะใช้เหรียญของอูตอนเป็นตัวนำครับ transaction ตัวนี้จะเป็นรายได้มหาศาลของที่ดูไบเลย ครับอันนี้คือแค่เริ่มต้นแปดเดือนนะครับแต่ถ้า ดี แอป ร้อยตัวภายในปีนี้เสร็จแล้วใช้งานได้จริงเนี่ยครับ Transaction ไม่อยู่ที่สี่ล้านเก้านะต่อวันนี่อาจจะถึงสิบล้านถึงหนึ่งร้อยล้าน transaction ต่อวันเลยนะครับแล้วเราคูณด้วยห้าบาทถึงสิบบาทเข้าไปนี่ทางดูไบนี่จะมีรายได้มหาศาลเลยครับโดยใช้เหรียญอูตอนเนี่ยครับเกิดการใช้งานได้จริง
หนึ่งร้อย
ของเราครับเหรียญของเราก็จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าเกิดการใช้งานได้จริงมีการเผาเหรียญทิ้ง หลายวิธีทั้ง transaction ที่เกิดขึ้นก็เผาอยู่ตลอดเวลาลอตโต้ลอตโต้ก็ออกมาก็เผาเหรียญตลอดเวลาก็ burn เหรียญออกไปทำให้เหรียญในในตลาดจะเหลือน้อยลงครับ
แบ่งกันครับแบ่งกัน แบ่งกัน
มูลค่าของเหรียญจะสูงขึ้นครับเพราะว่าทุกคนเกิดการใช้งานได้จริง ผมก็คิดว่าหนึ่งในร้อยกระดาน X กระดาน Coin Market Cap เนี่ยผมคิดว่าหนึ่งในร้อยเนี่ยถ้าเราขึ้นไปเมื่อไหร่เนี่ยเหรียญของเราเนี่ยจะราคาสูงมากเลยทีเดียวผมคิดว่าจะสูงสูงมากอาจจะขึ้นหนึ่งในสิบของ ของราคาเหรียญของโลกนี้ก็ได้ครับอันนี้เราก็ต้องติดตามไปแต่ถ้าผมดูเรื่องของ
น้องเชอรี่มีกี่ มีกี่เหรียญอูตอน
แสน
โครงสร้างแล้วเนี่ยมันใหญ่มากเลยครับจนผมนอนไม่หลับ
ฮะ สองแสนอูตอน
สองแสนห้า
เลยผมก็ทำงานอยู่ทุกวันเพราะว่าผมเห็นโอกาสตรงนี้
ซื้อไว้แล้วก็หยุดแค่นั้นมันเป็นเงินเย็นไง
แล้วอีกส่วนหนึ่งผมก็ได้ช่วยเหลือผู้คนด้วยครับ
เอาเงินบัญชีมาใช้มันเป็นเงินส่วนตัวเขา
แค่คนถือเหรียญคนละหนึ่งพันอูตอนเนี่ยครับ
แล้วก็เก็บให้คุณโต้งห้าแสนบาท
ถ้าขึ้นหลักหมื่นขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยทุกคนก็สามารถลืมตา
แค่นั้นแหละ
คือ
อ้าปากได้แล้วเนาะ
สองแสนสองแสนอูตอน
โอเคครับตอนนี้ก็อยู่เราอยู่ในช่วง roadmap
สองแสนห้า
ในการ
ปีหนึ่งลองขายดู
เอ่อทำ
อืม
ทำอูตอนครับ roadmap ที่บริษัททำอยู่ตอนนี้เรากำลังเดินตามทางนั้นครับตอนนี้ ดี ดี App เปิดออกมาแล้วอยู่ที่ที่สิบอยู่ที่ยี่สิบ D App นะครับ
ตอนนี้เขาบอก
จำนวน member เราอยู่ที่แปดหมื่นเจ็ด
หยุด หยุดซื้อเหรียญไว้ก่อน
พัน ครับ
ตังค์หมด
ส่วนเป้าหมายปีนี้คือที่หนึ่งร้อย
ครับ
D App ครับแล้วก็จำนวน member อยู่ที่ห้าล้านครับราคาเหรียญของเราจะประมาณสิบดอลลาร์สหรัฐโดยประมาณนะยังไม่รวม
ทำงานไปเรื่อยๆ ทำงานไปเรื่อยๆ
อัตราการเติบโตของการเข้า Exchange ด้วยครับ
สามปีค่อยว่ากัน ปีหนึ่งปีหนึ่งค่อยว่ากัน
การเข้า Exchange ราคาจะสูงมากครับมากกว่า
เดี๋ยวเดียว
ปีหนึ่งก็ไม่นาน
roadmap ที่วางเอาไว้อีกนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวเดียวก็ผมมาอยู่ตรงนี้สองปีแล้วอะ
ใช่
คนที่มีกระเป๋าเงินอยู่ใน
เนี่ยเนี่ย
Exchange ต่างๆนั้นมากครับถ้าเขาเอาเงินเข้ามาซื้อเหรียญเมื่อไหร่เนี่
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
ใช่
ยเหมือนกับที่ Bitcoin เกิดขึ้นตอนนี้
ยังยังไม่มีเรื่องทองใส่
เก้าแสนห้าหมื่นดอล
ยังไม่ได้แบบร่ำรวยเลย
ห้าหมื่นบาทต่อเหรียญแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดอันนี้อันนี้ผ่านไปปีหนึ่ง
ราคาของเราจะมากแบบนั้นเลยนะ
อืม
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงขาขึ้นของคริปโต
ซื้อทองได้แล้ว
มันเปลี่ยนไปล่ะใช่ไหม
เคอเรนซีรอบใหม่ Bitcoin รอบที่แล้วขึ้นไปสูงถึง
เอาตังของเชอรี่ก็ได้มานั่นอ่ะดีแล้ว
ในในชีวิตไม่เคยใส่สร้อยทองนะอยากใส่นะแต่มันไม่มีตังค์
หนึ่ง หนึ่งบิตคอยอยู่อยู่ที่สองล้านสองแสนต่อหนึ่งบิตคอยตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาใหม่แล้วจะ
เอออีกปีเดียว
ค้าขายค้าขายมันก็หมุนเวียนไง
เกือบละล้านหนึ่งละหนึ่งบิตคอยหนึ่งล้านบาทละ
อีกปีเดียวอีกปีเดียว
ผมไม่ได้เงินเหลือเก็บ
ตอนนี้อยู่ที่เก้าแสนห้า
อีกปีเดียว
ก็เกือบล้านแล้วครับขาขึ้นรอบใหม่ก็อาจจะอยู่ช่วงเขียวๆช่วงคนนี้อาจจะเริ่มมาแล้วเพราะกำลังวิ่งขึ้นไป แบบนี้
อะไรเยอะนะหมูเนี่ย
ขาขึ้นรอบใหม่นี่คาดการณ์ประมาณสองแสนห้าหมื่นดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณเหรียญละแปดล้านบาท
ครับ ข้าวให้นม
ครับโดยประมาณนะฮะในรอบนี้
เมื่อวานก็มากินกินได้หมด
บิตคอยครับขึ้นสูงครับ เกี่ยวเนื่องกับอูตอนครับเพราะว่าบิตคอยเป็นบล็อกเชน layer one Ethereum คือบล็อกเชน layer one ครับ
เมื่อวานต้องใส่ถุงอ่ะ
อูตอนคือบล็อกเชน layer one ครับ ฉะนั้นครับเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว สามเหรียญนี้ครับหรือว่าเหรียญที่เป็นบล็อกเชน layer one เนี่ยครับ
อันนี้ดอลลาร์ลง
อืม
เวลาขึ้นมันจะขึ้นพร้อมกันไปนะทะยานขึ้นพร้อมกันเพราะว่ามันเป็นบล็อกเชน layer one นะครับ
ดอลลาร์เหลือแค่สามสิบสามบาท
ครับอันนี้ก็คือโอกาสทองของเราแต่ถ้าวันนี้เราจะถือเหรียญเอ่อบิตคอยหนึ่งเหรียญเหรียญเดียว
มันก็น่าซื้อของเลยตอนนี้นะ
เอ่อตั้งเก้าแสนห้า
ผมว่าจะปลดล็อกแล้วเนี่ย
แต่ถ้าเราเก้าแสนห้ามาซื้ออูตอนไว้เนี่ยอาจจะได้ประมาณสัก
คุณก็มีงานหลวงที่ไหนมั้ย
สี่แสนอูสามแสนกว่าอูตอนเลย
หมายความว่า
วันเนี้ย
ทีเดียวก็ถือว่า
ก็ไปนั่นแหละไปนั่นที่เนี่ย
ก็ถือว่า ดีกว่าแค่อูตอนขยับแค่เหรียญละร้อยนี่ก็เอาสามแสนอูตอนคูณร้อยบาทเข้าไปนี่ก็
ไปดูเอกสาร ไปเพชรเกษมบ่ายสามบ่ายสามเพชรเกษม
เขานัดเหรอ
โอ้ก็เป็นเงินมากเลยทีเดียว
ใช่ ผมไม่ไปหรอก
ผู้หญิงผู้หญิงแม่แน่เหรอ
ฉะนั้นตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสทองแล้วเราต้องขอขอบคุณพี่พลคนขอนแก่นที่ได้เอาเหรียญต้นน้ำมาให้คนไทย
ใช่ จะได้รู้ ดำดูแดงไป
ได้ถือครองรวมทั้งตัวผมด้วยตอนนี้ผมก็เก็บอยู่ทุกวันเลย
จะได้จบไป ผมจะไปยังไงผมยังไปไม่ถูกเลยเนี่ย
ส่วนใหญ่เนี่ยครับ คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะพลาดโอกาสจากการทำกำไรจากคริปโตเคอเรนซีครับยกตัวอย่างเช่น Ethereum เมื่อห้าปีที่แล้วราคาร้อยเดียวผมก็ไม่ได้ซื้อไว้เลยเพราะว่าไม่มีใครบอกให้ผมซื้อ
เพื่อนบอกให้ไปหมอชิด อนุสาวรีย์แล้วนั่งรถตู้ไป
ตอนนี้ Ethereum ก็เหรียญละหกหมื่นแล้วครับเราก็พลาดโอกาสนั้นไปแต่วันนี้ผมจะไม่ยอมพลาดโอกาสนั้นไปเพราะว่าวันนี้
จากนี้ไปหมอชิดผมจะไปยังไง ไอ้ปทุมสามโคกไป ปทุมสามโคกหมอชิดมีไหม
อูตอนเรามาราคาสามบาทครับสามบาท
สามโคกปทุมหมอชิด
ถ้าราคาเหมือนหลักขึ้นหลักหมื่นเหมือนกับรุ่นพี่ Ethereum ผมก็จะกลายเป็นเศรษฐีเหมือนกันทุกท่านในที่นี้ก็จะกลายเป็น
เดี๋ยว ทำอะไรไม่ถูกก็แท็กซี่
เดี๋ยวค่อยคิด
เศรษฐีนะครับ
<laughs> ก็เทียบกินมา
ก็เราก็พบกันที่ความสำเร็จนะครับขอขอบคุณครับ
เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำนี่เชอรี่ก่อนให้เชอรี่ดูดข้อมูลก่อนเนาะ
อืม
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณโค้ชอุเทนตาคำมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์แบ่งปันในเรื่องราวของข่าวสารโปรโมชั่นเกี่ยวกับอูตรอนในเช้าวันนี้นะคะ ก็ขอเลขหนึ่งหัวใจรัวๆเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นการขอบคุณโค้ชอุเทนของเราด้วยนะคะ
คุณเจนนี่คนที่ไหนอ่ะ เหมือนพูดไทยไหมครับ
ค่ะ
คนเหนือ
แล้ววันนี้นะคะเอ่อ
เหนือเชียงราย
เราก็จะมี
เหมือนเขาพยายามจะพูดแต่
ผู้นำรุ่นสายของเรานะคะที่
อ่า
พูดไทยไม่ชัดอ่ะฟังรู้เลยว่าไม่ได้ภาคกลางแล้ว
จะมาแบ่งปัน ในเรื่องของแนวคิดสู่ความสำเร็จและก็แรงบันดาลใจนะคะ
ภาคเหนือ
ให้กับทุกๆท่านฟังในเช้าวันนี้นะคะ
คืออู้เหนือคือคำเมือง
สภากาแฟยามเช้าของเรานะคะ จะเข้มข้นดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนนะคะ เช้าวันนี้เราก็จะมาฟังจากปากของท่านนะคะทำให้เรามีฝันมีไฟนะคะ ที่จะไป ขยายธุรกิจของเราให้เติบโตนะคะ บุคคลท่านนี้นะคะ ก็เป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จนะคะ ในทุกธุรกิจที่ท่านทำนะคะ ปัจจุบันก็ยังสำเร็จอยู่นะคะ เริ่มตั้งแต่สารตั้งต้นเอนไซม์เจนีฟู้ดนะคะ ที่โด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะตอนนั้นนะคะ แล้วก็ มีธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งก็คือ
ทำอะไรให้เหรอ
ทำไมเสียงหายอ่ะ เสียงหายเฉยเลย